อายุครรภ์นำครับ
โอ้ค่ะ
ประมาณ คันแม่นน่ะก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆถึง3 เดือนเนี่ย
อืม
มันก็โอกาสสิเห็นนะครับต้องใช้คำว่ามีโอกาสเห็น
อืม ค่ะ
เพราะบางตัวมันก็ อยู่ในท่าที่ บ่สามารถสิเห็นได้มันก็
ค่ะ
สุดวิสัย
มันมีเมือกออกนำตัวนั้นจ้ะ เนาะเป็นตาติดบ่ล่ะคะเนี่ย นี่ล่ะจั่งว่าให้ซาวเบิ่งให้เรียบร้อยจั่งสิได้จัดการมันถูก
สายตานี่เป็นตาติดบ่ครับคุณหมอครับ
เบิ่งยากครับบอก
เนาะมันบ่คือซาวล้วงเบิ่งเนาะค่ะ
เว้า เว้ากัน ตามตรงนี่แหละ
อืม
ครับครับ
ผมเคยเห็นมาคือทางออกโลกกว้างเท่าใดทางเห็นมาหลายเท่าใดมันความ เพื่อนว่าความเปรียบต่างมันเห็นหลาย ว่าบางตัวนี่ เป๊ะๆน้อยๆบางๆท้อง8 เดือนกว่าก็มี
ค่ะ
ไปเบิ่งก็ว่ามันบ่ท้องมันล้วงเบิ่งเช็กเบิ่งมันก็ท้องก็มีให้เห็น
อ๋อ
ว่าบางตัวท้องอ่างลางอยู่ไผก็ว่าท้องล้วงเบิ่ง มีแต่ขี้ก็หลาย
อ๋อ
บางตัวขึ้นโคมหมู่อยู่อ้อมคอกท้องก็มี มันก็เลย ถือว่าใส่สายตาว่า <laughs> มัน ให้คำตอบบ่ได้อีหลีครับ เบื้องต้น อายุ เท่าใดก็2 เดือนบ่ หลังผสม ใช่ไหมอยู่ สามรอบ
วันพอดี60 วัน
บ่ท้องนะครับ
ป๊าดติโถ่
ยังไม่ท้อง
โอ้ บ่มีแนวสิบอกได้เลย ตายอีกรอบแล้วตัวนี้ บ่ท้อง มดลูกมีปัญหาบ่หรือจั่งใด
เป็นงัวที่รังไข่ค่อนข้างน้อยครับ
โอ้
นี่ครับ ขนาดรังไข่เขานี่ นี่ ตรงนี้ นี่ครับ กับข้างนี้ตรงนี้ ขนาดค่อนข้างน้อยอะครับ
จ้ะ
มันบ่ค่อยชัดปานใด เพราะเขาดิ้น
ค่ะ
เขาดิ้นพอดี มันฟีดภาพมันบ่ชัด แต่ว่าพอสิเห็นเป็นเขาล่างอยู่ว่า นี่เป็นรังไข่เขา
ค่ะ มันมีโอกาสที่สิมีลูกได้อยู่บ่คะนี่
ถามว่ามีลูกได้บ่